สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพามาดู การการการรับ สิ่งของทางออนไลน์นะครับ เมื่อเราซื้อสิ่งของทางออนไลน์แล้วจะ การรับนี่มีข้อสังเกตยังไงนะครับ ที่ พบเจอมาที่ว่าส่งสินค้าผิดที่เคยลงคลิปไปแล้วนะครับ ผมจะมาให้ดูจุดที่ จุดที่มันมันน่ามันมันผิดสังเกตนะครับ ก็คือมันจะมี มันจะมีกระดาษสติกเกอร์เป็นเป็นสติกเกอร์อันนี้นะครับ มาแปะมาแปะทับ อีกอันนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ลักษณะที่ว่า มาแปะทับอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าใครที่ซื้อของออนไลน์แล้วก็ มีผู้นำมาส่งแล้วมีมีมีสติกเกอร์มาแปะทับซ้อนกันอย่างนี้ ให้ให้ท่านสังเกตเลยนะครับว่า สินค้าข้างในของเราเนี่ยอาจจะผิดพลาดได้นะฮะเพราะว่า ตามคลิปคลิปก่อนที่ผมลงไปแล้วว่า ซื้อสินค้าซื้อขากล้องแล้วได้ ได้กางเกงจิ๋วมานะครับ คลิปนี้ผมก็เลยมาเปรียบเทียบกันดูว่าขากล้องจริงๆที่ตัวที่ผมสั่งนี่คือตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูว่าขากล้องที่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 ผมสั่งจริงๆคือตัวนี้ แต่ว่าที่ที่มันไม่ถูกก็คือสั่งขากล้องเหมือนกันที่ตัวนี้ แต่แต่ข้างในมันจะมันจะเขียนว่าขากล้องเหมือนกันนะครับนี่ นี่ ซูมมาดูเขาเขาบอกว่า สินค้าก็คือขาตั้งกล้องเหมือนกันเขาบอกว่าขาตั้งกล้อง ขาตั้ง
เขาความจริงเขาไม่ชอบขาตั้งกล้อง เป็นก็ต้องขา
นี่นะครับมันมันมันจะเอามาแปะทับนะครับ ข้างในมันจะเป็นขาตั้งกล้องเหมือนกันนะครับนี่ที่ที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครั้งหนึ่งว่า มัน มันส่งผิดนะครับ ที่ว่านี่เขาเขียนว่าชุดขาตั้งกล้องเหมือนกันนะครับนี่ แต่ว่า มันจะมีกระดาษมันจะมีเป็นสติกเกอร์อันนี้มามาแปะมาแปะทับไว้นะครับแปะทับตัวนี้แล้วข้างในมันจะเป็นกางเกงจิ๋วที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ที่เป็นกางเกงจิ๋วตัวนี้นะครับ ที่เป็นกางเกงจิ๋วตัวนี้ที่เคยเคยผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ นี่นะครับที่เป็นกางเกงจิ๋วที่เคยทำ ทำคลิปไปแล้วคลิปที่แล้วนะครับ เราสังเกตว่าถ้าเรารับสินค้าก็ เราสังเกตตรงตรงนี้นะครับหรือใครที่ ที่ ที่ไม่เคยผิดพลาดก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ผม ผมเตือนไปยังผู้ที่ซื้อของทางออนไลน์นะครับ ถ้าถ้าถ้าเราถ้ามีสติกเกอร์มาแปะทับนี่ให้ให้ให้เราสังเกตว่า ให้พึงสังเกตว่าข้างในน่าจะเป็นสินค้าที่ไม่ถูกต้องตามที่เราสั่งนะครับ แต่อันนี้นะครับผมจะลองนี่มาแกะดูอันนี้คืออันที่ผมสั่งนะครับเนี่ย อันนี้คือผมที่ต้องการสั่งสั่งถูกต้องตรงตามที่ผมสั่งนะครับเดี๋ยวจะลองแกะดูนะครับอันนี้เป็นขากล้องนะครับ แต่มันไม่มีบอกบอกไว้อันนี้ไม่มีบอกว่าขากล้องแต่อันนี้จะบอกว่าขากล้องชัดเจนแต่แต่มันเป็นกางเกงจิ๋ว แต่อันนี้เขาไม่มีบอกแต่ว่าเขา มันจะมันจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวจะลองแกะดูนะครับ อ้าวแกะมาดูนะครับ นี่นะครับขากล้องนะครับอันอันที่อันที่สั่งขากล้องนะครับ มันจะเป็นออกมาให้อย่างนี้นะครับนี่นะครับชุดขากล้องครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นขากล้อง นี่เป็นขากล้องนะครับชุด พร้อมมีรีโมทมีมีอะไรนะครับอันนี้คือ อันนี้คือถูกต้องตามที่เราสั่งนะครับอันนี้ แต่อันอันนี้ที่มันถูกนี่เอาไหนลองเอาอันนี้มาดูสิอันนี้ที่มันถูกนี่ผมจะให้ให้ดูนะครับให้ท่านผู้ชมดูว่าที่ถูกนี่เขาจะไม่มีรอยตำหนิเลยนะครับนี่ สติกเกอร์อะไรของเขาเนี่ยจะไม่มีรอยตำหนิเลย ไม่จะไม่มีรอยตำหนิเลยเราเราสังเกตดูดูตรงนี้นะฮะ แต่ว่าแต่ว่าอันอันที่มันผิดนี่มันจะมีรอย มันจะมีสติกเกอร์อันหนึ่งมาแปะทับ แต่ว่าชื่อข้างในเนี่ยมันเป็นชื่อ ชื่อของผู้รับก็ก็ตรงนะครับ ชื่อสินค้าก็ยังตรงอยู่นะครับ ก็ ฝากไปถึงท่านผู้ชมที่ ซื้อของออนไลน์นะครับถ้าถ้ามันมีลักทับปิดทับลักษณะอย่างนี้ก็ ให้ ให้ตรวจสอบดูว่าอาจจะจับยกดูหรือว่า บีบคำดูก็ได้นะครับว่าว่ามันมันใช่เหมือนไหมอันนี้ก็เราอันนี้ผมก็ไม่ได้แกะดูผมมามาแกะดูทีเพราะว่ามันเป็นลักษณะยาวๆเหมือนขากล้องจริงก็เลยไม่ได้ไม่ได้ตรวจสอบคิดว่ามันน่าจะใช่ก็มาเปิดดูมันก็ ถูกต้องนะครับถูกต้องตามที่สั่งนะครับอันนี้เป็นขากล้อง แต่ว่าอันนี้ที่อันที่มันไม่ถูกนี่มันจะมีสติกเกอร์มาแปะตรงนี้มันเป็นขากางเกงนะฮะ ครับผมคลิปนี้ก็ขอ เตือนไว้แค่นี้นะครับสำหรับท่านที่ ซื้อของ ทางออนไลน์นะครับ เพราะว่า พวกมิจฉาชีพทุกวันนี้มันเร็วมาก ดูลักษณะเขาทำเนี่ยเขาน่าจะไม่รู้มีวิธีการไงผมจะต้องไป ไปสืบสวนดูอีกทีหนึ่งนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ